ตอนนี้เราอยู่ที่เรือ Riverside Carnival ดี เจ and Lady Boy นะครับผม อันนี้เป็นโซนข้างเรือนะครับผม ถ้าใครแบบว่าเป็นสายถ่ายรูปเป็นสายเดินเล่นนะครับผม สายประจนภัยอะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถมาเดินเล่นข้างเรือตรงนี้ได้นี่ สามารถเดินไปถึงตรงลายอาหารตรงนู้นเลยนะครับผม ตรงเนี้ยสามารถยืนชมวิวและถ่ายรูปได้ด้วยนะครับผม แสงก็พอมีเดินแบบว่าไม่ต้องกลัวสะดุดนะ ก็ระวังไฟตรงนี้นิดนึงนะครับผม เนี่ยเดินไปถึงตรงโซนอาหารได้เลยนะครับผม อ๋อ และที่สำคัญนะครับ เขามีโซนแบบหน้าเรือให้ด้วยนะครับผม อ่ะ มันจะอยู่ตรงนู้น โอเค เดี๋ยวเราไปโซนหน้าเรือกัน สามารถใครที่เป็นแบบว่าเป็นสายถ่ายรูปหรืออะไรเงี้ย ก็ในระหว่างที่เรือกำลังแล่นอยู่เงี้ย ก็สามารถเดินตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับผม ปลอดภัยครับ อันนี้ก็สูงสูงประมาณหนึ่งเลยนะ นี่ ตรงนี้ก็เป็นโซนหน้าเรือนะ ถ้าใครแบบว่าดูแจ็คกับโรสมานะ <laughs> ก็มายืนตรงนี้ได้ ถ่ายรูปตรงนี้ได้นะครับผม ตรงนี้ก็สามารถเดินลงไปได้เหมือนกัน นี่ นี่ แล้วก็ชมวิวแบบ โอ้โห ร้อยแปดสิบ องศา วิวข้างทางกรุงเทพ ตรงนั้นก็เป็นสะพานพุทธ อ๋อ ผมลืมบอกไปว่าเราอยู่ที่ท่าเรือโรงแรม Riverside Bangkok นะครับผม เรามาขึ้นที่ท่าเรือนี้นะ ก็มารับบัตรตอนหกโมงเย็นนะครับ เรือจะล่องเป็นเวลาสองชั่วโมงนะครับผม ก็เริ่มจากหนึ่งทุ่มครึ่งจนถึงสามทุ่มครึ่งเลยนะครับผม ถือว่านานมาก ถือว่าคุ้มค่ามากบอกเลย นี่ก็เป็นโซนหน้าเรือสามารถเดินมาถ่ายรูปได้ แล้วก็นี่ตรงนั้นก็จะมีเป็นทางขวา ก็เดินขึ้นไปเป็นทางเดินแบบแบบเมื่อกี้ได้เหมือนกันนะครับผม อ่า ตรงนี้เป็นโซนที่แบบเดินไปชั้นหนึ่งนะฮะ นี่ เหมือนกันเลย เหมือนกันเลย สามารถถ่ายรูปเล่นได้ ไม่มืดนะ เดินได้ ถ้าใครแบบซนๆหน่อย ชอบประชนภัยหน่อยก็มาเดินตรงนี้ได้ นี่เขาขึ้นเรือกัน ลูกค้าก็จะขึ้นเรือกันตรงนี้ อ่า ตอนนี้ยังขึ้นเรือได้อยู่ ยังไม่ถึงเวลาออกนะครับผม เราสามารถขึ้นเรือได้ตั้งแต่แบบหกโมงสี่สิบห้าเป็นต้นไป เดี๋ยวนี้ก็สามารถขึ้นเรือได้ อ่าที่ผมบอกว่ามันเชื่อมตรงโซนอาหารนะ ก็คือตรงนี้ นี่ก็เป็นบรรยากาศการตักอาหารนะครับผม โดยคร่าวๆนะครับ เป็นบุฟเฟ่ต์นานาชาติบวกซีฟู้ดไม่อั้นจัดเต็มนะครับผม มีของหวานด้วยนะ โอเค ถ้าใครสนใจนะครับ ที่จะมาล่องเรือแบบนี้นะครับ จองมาที่บริษัท Vanseven ได้เลยนะครับผม จิ้มลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ได้เลย เรือที่เราอยู่ตอนนี้ก็คือเรือ Riverside Carnival ดี เจ and Lady Boy นะครับผม คนละ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับผม ตอนนี้มีโปรมาสี่จ่ายสามด้วย คุ้มมาก ถ้าใครแบบมาเยอะอะไรเงี้ยนะฮะ จองมาได้เลยครับ บรรยากาศจะประมาณนี้